เธอ นางต้องเป่าเค้กดิ วันเกิดนะคะเธอเค้กแบบลูกหนู โอ้ยถือเองถ่ายเอง นะคะไหนล่ะ แล้วทำไมบ้านมืดอย่างนี้ล่ะ เทียนจะดับ เอา นะคะเธอ นางไป ดื่มไปดิ้งกับเพื่อนมานะคะแต่ว่านางทิ้งเพื่อนไว้ที่ อะไรนะนางทิ้งเพื่อนไว้ที่นั่นแล้วนางก็บอกว่านางกลับมาก่อน ปกรณ์ เอาอะไรล่ะ
มาไม่บอกเลย
Happy birthday to you
เจ
Happy birthday อันนี้อะไรล่ะ Happy birthday you
มาไม่บอกเลย
Happy birthday to you
ทำไมเค้กเล็กจังอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
บุ๊กอย่าไป บุ๊ก
อ่ะ
มานี่
อธิษฐานเดี๋ยวนี้แล้วถืออะไรเนี่ย
ครับ ถือหมาล่า ขอบคุณครับ
อ่ะเป่าด้วย
ขอ
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนอ่ะ
ถ่ายก่อน